ตะเคียนตายซาก ผมมีเรื่องเล่าที่อยากนำมาถ่ายทอดให้ฟังเรื่องหนึ่ง มันเกิดขึ้นกับผมเองขณะที่ตอนนั้น ผมกำลังบวชอยู่ที่วัดป่าเล็กๆที่เงียบสงบในเขตอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ วัดแห่งนี้มีพระอยู่เพียงไม่กี่รูปเท่านั้น คือพระชรา2รูป สามเณร3รูป และพระบวชใหม่อีก2รูป ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวผมนั่นเอง ในวันแรกที่ผมอยู่ในวัดป่าแห่งนี้ ทุกอย่างก็ดูดีไม่มีสิ่งใดน่าวิตกกังวลใดๆ ผมกับพระบวชใหม่อีก1รูป หลวงพ่อท่านให้จำวัดอยู่ในกุฏิซึ่งปลูกด้วยไม้ไผ่หลังเล็ก ซึ่งภายในแบ่งกั้นเป็นห้องนอนจำนวน2ห้อง มีช่องระบายอากาศแต่ไม่มีหน้าต่าง 2คืนของการบวชผ่านพ้นไปด้วยดี จนผมเองก็เริ่มรู้สึกชินกับสภาพความเป็นอยู่อย่างสมถะเช่นนี้พอสมควร และออกจะรู้สึกชอบมากด้วย เพราะบรรยากาศโดยทั่วไปมีความสงบร่มรื่นเป็นอันมาก กระทั่งพอล่วงเข้าสู่คืนที่3 ความผิดปกติบางอย่างก็เริ่มปรากฏขึ้นกับผม กล่าวคือในคืนนั้น ขณะที่ผมเข้านอนเมื่อเวลาประมาณ4ทุ่ม ก็ได้หลับสนิทลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากวัดป่าแห่งนี้พระในวัดจะต้องตื่นมาทำวัดเช้า ตั้งแต่ตอนประมาณ ตีสามครึ่ง ดังนั้นพอหัวค่ำหน่อยผมก็เริ่มง่วงแล้ว กว่าจะจัดเตรียมความพร้อมต่างๆแล้วสวดมนต์เสร็จ ความง่วงที่ทวีความรุนแรงขึ้นมาจึงทำให้หลับสนิทอย่างง่ายดายในทันทีที่หัวถึงหมอน ผมมารู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อเวลาเกือบ ตีสามแล้ว เพราะตอนนั้นมันรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาจนต้องตื่นขึ้นมาควานหาผ้าห่มมาห่ม ตั้งใจจะงีบต่ออีกสักครู่ เพราะจะต้องตื่นขึ้นมาทำวัดเช้าแล้ว ในระหว่างที่ผมกำลังพยายามจะหลับต่อนั่นเอง มันก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น นั่นก็คือผมรู้สึกเหมือนกับว่าเตียงที่ผมกำลังนอนอยู่นั้นมันกำลังสั่น ทีแรกก็สั่นเพียงเล็กน้อย แต่ต่อมาก็สั่นแรงขึ้นแรงขึ้น จนรู้สึกได้ชัดว่านี่คงไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่แล้ว ผมลืมตาตื่นขึ้นมามองว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ปรากฏว่าเมื่อตื่นลืมตาขึ้นมา ทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความปกติอีกครั้ง เตียงที่เคยรู้สึกว่ามันสั่นก็หยุดลงสนิท แต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินเข้ามาในห้องนอนของพระบวชใหม่อีกรูปหนึ่ง ซึ่งอยู่ในกุฏิเดียวกันหลังนั้นนั่นเอง ผมบอกกับพระบวชใหม่รูปนั้นว่าขอนอนด้วย เพราะรู้สึกไม่ค่อยสบาย พระใหม่จึงอนุญาตให้นอนด้วยได้ โดยผมได้เอาเสื่อมาปูที่พื้นข้างๆเตียงที่พระรูปนั้นนอนอยู่ ผมพยายามข่มตาให้หลับ แต่ปรากฏว่าในระหว่างนั้นเองผมก็รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังมาดึงเสื่อที่ผมนอนอยู่ ให้ค่อยๆกระเถิบออกห่างจากเตียงนอนของพระใหม่รูปนั้น พอผมลืมตาตื่นขึ้นมาดู ทางปลายเท้าก็ปรากฏว่าไม่มีใคร เมื่อผมค่อยๆชำเลืองสายตามองขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งหางตาชำเลืองสูงขึ้นจนถึงตรงบริเวณใกล้กับหัวนอน ผมก็ต้องขนลุกวาบสะท้านไปทั้งร่าง เมื่อได้เห็นว่าขณะนั้นมีหญิงคนหนึ่งอยู่ในชุดไทยโบราณกำลังนั่งสงบนิ่งอยู่ข้างๆผม ผมรู้ได้ในทันทีว่าคงต้องถูกวิญญาณเล่นงานแน่แล้ว จะร้องตะโกนออกมาด้วยความตกใจหวาดกลัวจนแทบสิ้นสติก็ไม่อาจทำได้ เพราะขณะนั้นร่างของผมแข็งทื่อไม่สามารถกระดุกกระดิกอวัยวะส่วนใดได้เลย นอกจากในตาที่อยู่ในภาวะอาการตะลึงตาค้างเพียงแค่นั้น ผมลองหลับตาดูคิดว่าเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ภาพอันสุดสยองขวัญนนั้นคงจะหายลับไป แต่ผมคิดผิด เพราะพอผมลืมตาขึ้นมองดูอีกครั้งหนึ่ง กลับปรากฏว่าผมได้เห็นหญิงสาวอีกคนหนึ่ง แต่งกายคล้ายคลึงกับคนแรกที่นั่งใกล้หัวนอนผม แต่เธอคนนั้นกำลังยืนอยู่ที่ด้านปลายเท้าของผม จ้องมองแล้วยิ้มให้ ในขณะที่ร่างที่นั่งอยู่ใกล้ๆหัวนอนก็ยังคงอยู่เช่นเดิม ไม่มีอะไรอีกแล้วในโลกนี้ที่จะทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวจับใจได้มากมายขนาดนั้น แต่ผมก็ไม่สามารถกระทำอะไรได้เลย นอกจากปล่อยให้การปรากฏของหญิงสาวทั้งสองคนทำร้ายหัวใจของผม ให้เต้นทีกระชั้นขึ้นทุกทีจนมันแทบจะระเบิดออกมาข้างนอกอก ในขณะที่ผมเกือบจะสิ้นสติด้วยความหวาดกลัวนั่นเอง ก็ได้ยินเสียงระฆังที่พระท่านตี เพื่อบอกให้รู้ว่าใกล้ถึงเวลาทำวัดเช้าแล้ว นั่นแหละครับ หญิงสาวในชุดไทยทั้งสองคนจึงได้ค่อยๆจางหายไป ก่อนหน้าที่พระบวชใหม่ที่นอนอยู่บนเตียงจะตื่นขึ้นไม่ถึงครึ่งนาที ผมเพิ่งมารู้ตอนหลังว่า กุฏิที่ผมนอนอยู่นี้ เป็นกุฏิที่สร้างคร่อมทับต้นตะเคียนคู่ที่ตายซากไปโดยธรรมชาติจนล้มลงเมื่อหลายปีก่อน ผมจึงมั่นใจว่าหญิงสาวที่ผมเห็นนั้นอาจเป็นนางตะเคียนที่ต้องการมาขอส่วนบุญส่วนกุศลจากผม เพราะตอนบวชนั้นผมค่อนข้างจะเคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีความตั้งใจที่จะหมั่นเพียรบำเพ็ญธรรมสูง ซึ่งนี่กระมังที่เป็นสาเหตุที่นางตะเคียนคู่นั้นจึงมาปรากฏให้ผมเห็นอย่างชัดเจนเหลือเกิน มันจะมาหาถ้าคุณอยากเจอ คำพูดที่ว่าไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นั้น เป็นคำพูดที่จะสามารถใช้ได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรืออนาคต ไม่มีคำว่าเชยหรือตกยุคตกสมัย เรื่องราวหลายอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถจะพิสูจน์ทางกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ แต่นั่นย่อมไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องที่โกหกหรือไม่จริง เรื่องเหล่านี้มันอาจจะอยู่เหนือธรรมชาติ หรืออยู่เหนือเกินกว่าที่ศาสตร์ทั้งปวงจะเข้าไปถึง เกินกว่าที่เราท่านๆจะเข้าใจได้ด้วยตนเอง ผู้คนในยุคปัจจุบันไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องดังที่กล่าวข้างต้นกันสักเท่าไหร่ ซึ่งการที่พวกเขามีความคิดเช่นนี้ก็อาจจะเป็นเพราะโลกที่เปลี่ยนไป ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีที่มีมากขึ้น มากจนทำให้เข้ามามีบทบาทในชีวิตมนุษย์ในแทบทุกๆเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องศรัทธาและความเชื่อ ซึ่งใครจะคิดยังไงนั้น ผมไม่สามารถที่จะบังคับความคิดของพวกเขาทั้งหลายให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันได้ เพราะเรื่องราวบางอย่างถ้าไม่ได้ประสบพบพานมาด้วยตนเองก็จะไม่เชื่ออย่างเด็ดขาด ดังคล้ายกับเรื่องที่ผมเพิ่งเจอมาไม่นานนี้เอง เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า ผมเป็นคนต่างจังหวัดคนหนึ่งที่หวังจะมาขุดทองในกรุงเทพ เหมือนใครอีกหลายคน ซึ่งที่พักที่อาศัยของพวกแสวงหาเช่นผมย่อมไม่พ้นห้องเช่าราคาถูกไปได้ หนึ่งในหลายทางเลือกของพวกเราก็คือการเช่าแฟลตราคาถูกอยู่ ผมเช่าแฟลตอยู่กับเพื่อนๆอีก 3-4 คน แต่ละเดือนต่างก็ช่วยกันแชร์ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ ซึ่งพอจะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้บ้าง อยู่มาวันหนึ่งที่ห้องข้างๆที่ผมพักอาศัยมีคนเข้ามาอยู่ใหม่จำนวนเกือบ4คน พวกเขาเป็นเด็กนักเรียนพาณิชย์ทั้งหมด ผมขอบอกตรงๆความรู้สึกของผมตอนแรกนั้นอยากผูกมิตรกับพวกเจ้าหล่อน ไม่ใช่อะไรหรอกแค่เอาไว้คุยเล่นเวลาไม่มีใครอยู่ห้องก็เท่านั้น แต่พวกหล่อนสิ ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับผมสักเท่าไหร่ ที่ผมยืนยันคำพูดเช่นนี้ได้ก็เพราะทุกครั้งที่ผมฉีกยิ้มให้พวกหล่อน ผมก็จะได้รับความเมินเฉยหรือตีหน้าบึ้งใส่ตอบแทนทุกครั้งไป นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าเกลียดหรือหมั่นไส้พวกหล่อนเท่ากับการที่เจ้าหล่อนชอบส่งเสียงร้องกรีดกราดกันในเวลากลางคืน เวลาที่คนปกติทั่วไปเขานอนพักผ่อนกัน หรือบางครั้งก็มีเพื่อนชายของพวกหล่อนมาตั้งวงดื่มเหล้า ร้องรำทำเพลงกันอย่างชนิดที่ไม่เกรงใจใคร ผมได้แต่นึกเครียดแค้นอยู่ในใจแต่ก็ทำอะไรไปไม่ได้มาก นอกจากภาวนาแช่งเช้าแช่งเย็นทุกวันขอให้ผีบ้าผีเร่ร่อนตนไหนก็ได้เข้าสิงคนพวกนี้ให้เข็ดหลาบกันไปเลยอย่าได้เที่ยวสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นอีก จริงๆแล้วผมไม่อยากให้เรื่องราวที่ผมเฝ้าภาวนาเกิดขึ้นจริงๆหรอก ที่ผมคิดเช่นนั้นอาจจะด้วยเพราะความรำคาญที่พวกเจ้าหล่อนสร้างให้กับผมทุกค่ำเช้าก็เป็นได้ มันเลยทำให้ผมคิดส่งเดชไปเรื่อยเปื่อย โดยที่ผมไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นจริงๆจนถึงกับทำให้ผมทำอะไรไม่ถูกมาแล้ว คืนที่เกิดเหตุระทึกผมจำได้ว่าเป็นคืนที่มีการแข่งขันฟุตบอลคู่หยุดโลกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งถ้าคนไหนเป็นแฟนฟุตบอลก็จะจำวันแข่งขันและผลการแข่งขันของคู่นี้ได้ดี ก่อนที่ฟุตบอลจะถ่ายทอดประมาณ15นาทีเห็นจะได้ คืนนั้นฟุตบอลถ่ายทอดประมาณ 2:00 น ผมรวมทั้งเพื่อนอีก5คนกำลังนั่งจดจ่ออยู่หน้าจอทีวีด้วยความตื่นเต้น เพราะจะได้เป็นหนึ่งในอีกหลายร้อยล้านคนที่จะเป็นสักขีพยานรับรู้ว่าระหว่างแมนยูกับบาเยิร์นนั้นใครจะเหนือกว่ากัน ทันใดนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงเคาะประตูอย่างถี่ยิบดังมาพร้อมกับเสียงร้องขอให้ช่วยที่ปนกับเสียงสะอื้นไห้ ผมจำได้ว่าผู้ที่เป็นอาคันตุกะยามราตรีผู้มาขอความช่วยเหลือนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเพื่อนหญิงผู้ที่ไม่ค่อยอยากเป็นมิตรกับผม ผมรู้ทันทีเลยว่าการที่เธอมาเคาะประตูร้องขอความช่วยเหลือจากห้องของชายหนุ่มเช่นนี้ คงไม่ใช่เรื่องที่ล้อกันเล่นแน่ๆผมจึงลุกไปเปิดประตูโดยที่ไม่ต้องรอให้เคาะซ้ำรอบสอง ครั้นเปิดประตูผมก็ต้องพบกับความแปลกใจ เมื่อเห็นหน้าน้องคนที่มาขอความช่วยเหลือ ยื่นพนมมือแต้อยู่ขณะที่ใบหน้าก็มีน้ำตาไหลนองอาบสองแก้ม พี่พี่ช่วยเพื่อนหนูด้วย เพื่อนหนูถูกผีเข้า เธอละลักละลำพูดอย่างลนลาน จนผมถึงกับตะลึงงันไปชั่วขณะ แต่ผมก็รู้ดีว่าจะมัวแต่ตกใจไม่ได้ ต้องทำอะไรลงไปสักอย่าง แม้จะยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อนในอันดับแรก ผมผุดลุกออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เพื่อนคนอื่นกระโดดตามมาติดๆ ตรงไปยังห้องของเด็กสาวที่โดนผีเข้า ทันทีที่ผมไปถึงยังห้องที่เกิดเรื่อง เมื่อผมได้เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ผมก็เกือบถอดใจวิ่งหนีอยู่เหมือนกัน เพราะไม่แน่ใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้ามันคืออะไรกันแน่ เด็กสาวคนที่เพื่อนเขาระบุว่าโดนผีเข้านอนครางฮือๆ ขณะที่เพื่อนอีก 3-4 คนก็ช่วยจับแขนจับขาไว้แน่นเพื่อไม่ให้ดิ้นหลุด แต่ผมก็คิดได้ว่าการที่จะยืนดูอยู่เฉยๆนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมาได้ จึงตัดสินใจเข้าไปช่วยจับแขนขาไว้อีกแรงหนึ่ง ก็เป็นจังหวะเดียวกับเพื่อนของเด็กสาวคนนั้นเกิดอ่อนแรงขึ้นมา ปล่อยร่างที่นอนอยู่ให้เป็นอิสระ ร่างนั้นก็กลับลุกพรวดขึ้น พรรคพวกอีก 3-4 คนของน้องที่โดนผีเข้าต่างก็ถอยกรูไปคนละทิศคนละทาง เมื่อร่างนั้นลุกขึ้นก็หันมองรอบข้างแบบตาขวาง ก่อนจะแสยะยิ้มให้กับคนที่สบตา ผมมั่นใจได้ว่าชีวิตผมที่เกิดมาจนอายุปูนนี้แล้วไม่เคยเห็นสายตาใครน่ากลัวเท่านี้มาก่อน ก่อนที่ร่างนั้นจะทำอะไรที่น่ากลัวไปมากกว่านี้ ผมตัดสินใจกระโดดเข้าแล้วเอามือกดคอของร่างเด็กสาวไว้ให้นอนราบกับพื้นพร้อมๆกับพรรคพวกของผมที่ตามมาทีหลัง ก็เข้ามาจับแขนจับขาไว้ ผมยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่สูงใหญ่และแข็งแรงอันเนื่องมาจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอของผม และเพื่อนที่อยู่ข้างๆผมก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเราทั้ง 6-7 คนจึงจับผู้หญิงตัวเล็กคนเดียวแทบจะไม่อยู่ พวกมึงจับกูไว้ทำไม ปล่อยกู กูจะเอามันไปอยู่ด้วย ถ้ามึงไม่ปล่อยกู กูจะจองเวรพวกมึงทุกคน มันเป็นเสียงของใครบางคนที่มาแอบอยู่ในร่างเด็กสาวผู้เคราะห์ร้าย ผมแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยว่า เสียงแหบห้าวที่ผมได้ยินนั้นจะออกมาจากปากของเด็กผู้หญิงวัยไม่ถึง 18 เพราะมันคือเสียงของชายแก่ที่น่าจะมีอายุมากกว่า 70 ปีด้วยซ้ำ พวกเราได้แต่มองตากันเลิ่กลั่ก ส่วนผมนั้นถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาด้วยความขลาดต่อบุคคลที่นอนอยู่เบื้องหน้า หลายนาทีผ่านไปก็ยังไม่มีวี่แววว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เพื่อนบางคนเห็นว่าปล่อยไว้อย่างนี้นานๆร่างของเด็กสาวจะเป็นอันตรายซึ่งเกิดจากความอ่อนเพลียได้ ทุกคนจึงลงความเห็นตรงกันว่าน่าจะลองพูดดีๆกับสิ่งที่สิงอยู่ในตัวเด็กคนนี้ ท่านเป็นใครครับท่านต้องการอะไร ท่านมาทำโทษเด็กคนนี้ทำไม ปล่อยเด็กมันไปเถอะครับเด็กมันไม่รู้เรื่องอะไร เพื่อนคนนึงรวบรวมความกล้าถามคำถามอย่างยาวยืดแต่ตะกุกตะกักด้วยความกากากลัว กูไม่บอก มันเรียกกูมาทำไมกูอยู่ของกูดีๆเมื่อเรียกกูมาแล้วกูจะเอามันไปอยู่ด้วย เสียงแหบห้าวบอกถึงจุดประสงค์ที่ต้องการ ในขณะที่พวกผมนั่งนิ่งไม่ได้ถามอะไรต่อเพราะดูท่าทางแล้วจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ที่สำคัญมันมีคำถามเกิดขึ้นในสมองของผมและกลุ่มเพื่อนอย่างหนึ่ง นั่นคือทำไมอยู่ดีๆเด็กคนนี้จึงโดนผีเข้า เมื่อใครบางคนที่อยู่ในเหตุการณ์อดรนทนไม่ไหว ต่อความอยากรู้ว่าทำไมจึงเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นได้ หนึ่งในกลุ่มผู้สงสัยก็ถามขึ้น ซึ่งได้รับคำตอบจากเพื่อนคนหนึ่งของเด็กสาวผู้เคราะห์ร้ายว่า พวกเขาเล่นผีถ้วยแก้วกันเหตุเพราะความไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้ประกอบกับอยากจะหาอะไรสนุกสนุกเล่นซึ่งไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ครั้นพอเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆในตอนแรกยังคิดว่าเพื่อนล้อเล่นแต่พอฟังเสียงดูสีหน้าและสังเกตเห็นแววตาที่เปลี่ยนไปแล้วก็เป็นที่ประจักษ์แน่ว่ากำลังเจอของจริงเข้าให้ พวกหนูไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบนี้หนูต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้เดือดร้อน เพื่อนของเด็กสาวผู้เคราะห์ร้ายคนที่ไปตามผมกับพวกให้มาช่วยกล่าวด้วยน้ำเสียงสำนึกผิดพลางยกมือไหว้พวกเราไปรอบๆร่างที่นอนอยู่ตรงหน้ายังคงไม่สงบส่งเสียงครางฮือๆเป็นครั้งคราวในยามใดที่พวกเราเผลอคายมือออกร่างนั้นก็จะพยายามส่งตัวลุกขึ้นนั่งทุกครั้งไป เมื่อเราช่วยกันจับแขนขาให้แน่นก็จะได้ยินเสียงด่าทอมาเป็นระยะระยะ พวกเราหลายคนพยายามทุกวิถีทางที่จะให้วิญญาณเร่ร่อนตนนี้ออกจากร่างของเด็กสาวตามแต่จะนึกได้ เพื่อนของผมบางคนที่แขวนพระอยู่ก็ถอดสร้อยคอสวมให้ปรากฏว่าแทนที่วิญญาณจะกลัวที่ไหนได้กลับหัวเราะเยาะใส่พร้อมทั้งถุยน้ำลายใส่พวกเราจนต้องหลบกันจ้าละวัน เวลาล่วงเลยไปจนเกือบจะตีสี่ฟุตบอลนั้นไม่ต้องพูดถึงจบไปนานแล้ว พวกเราหลายคนต่างเหนื่อยล้ากันพอสมควรทางนี้รวมไปถึงเด็กสาวและสิ่งที่อยู่ในร่างนั้นซึ่งก่อนนานๆครั้งจะออกฤทธิ์ออกเดช ผมนั้นมัวแต่ยุ่งกับเรื่องที่อยู่ตรงหน้าจนลืมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้างฝูงไทยมุงมากันตั้งแต่เมื่อไหร่ยืนออกันที่หน้าประตูเต็มไปหมด ผมสังเกตดูแล้วบางคนยังคงงัวเงียอยู่แสดงว่าเพิ่งตื่นนอนใหม่ๆ ความหวังที่จะได้นอนอย่างเต็มอิ่มของผมคืนนี้ท่าทางจะริบหรี่เหลือเกินเพราะดูตามรูปการแล้วผมและพรรคพวกต้องนั่งจับเด็กสาวคนนี้ไว้จนกว่าจะถึงเช้าและถึงเช้าเมื่อไหร่ก็คงต้องว่ากันอีกที มีอะไรให้พี่ช่วยไหม เสียงใครคนหนึ่งในฝูงไทยมุงดังแทรกขึ้น ทุกคนต่างหันไปมองต้นเสียงอย่างชนิดที่เรียกว่าเป็นตาเดียว พี่ตู่นั่นเอง ซึ่งรู้จักกับผมเป็นอย่างดี ห้องของแกอยู่ถัดจากห้องของผมไป 3-4 ห้อง แกคงจะได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายเลยตื่นขึ้นมา เพื่อดูเหตุการณ์เหมือนกับคนอื่นๆ ครั้นพอเห็นว่าอะไรเป็นอะไรแกก็รีบแสดงน้ำใจตามประสาคนที่ร่วมโลกเดียวกัน ก็อย่างที่เห็นนะพี่ พวกผมไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว หมดความสามารถกันทุกคนเลย คงได้แต่จับไว้ไม่ให้ลุกหนี จะรอให้ถึงพรุ่งนี้แล้วค่อยว่ากันอีกที ผมได้แต่บอกแกอย่างอ่อนใจ มึงจะเอาใครมาคุยกับกูอีก เอามาเลย เดี๋ยวกูจะหักคอให้หมด เมื่อพูดจบวิญญาณที่อยู่ในร่างของเด็กสาวถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นทั้งแฟลต พวกเธอจับเอาไว้ให้ดีนะ เดี๋ยวพี่มา ดื้ออย่างนี้ต้องเจอกันหน่อย พี่ตู่เข้ามาดูพร้อมทั้งพิจารณานิดนึงก่อนสั่งเสียผมแล้วเดินออกไปจากห้อง ทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ให้เราคิด ไม่ถึง3 นาที พี่ตู่กลับมาใหม่ แต่การมาครั้งนี้มีของติดมือแกมา 2-3 อย่าง ที่เห็นชัดๆก็คือรูปหล่อเหมือนจริงของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง ที่พี่แกอุ้มมาอย่างระมัดระวัง ขันน้ำลงหินใบเครื่อง ขันข้างในขันตามการสันนิษฐานน่าจะมีน้ำมนต์บรรจุอยู่ ทันทีที่พี่ตู่อุ้มรูปหล่อของสมเด็จพระพุทธจารย์เข้ามา เด็กสาวที่มีผู้อื่นเป็นเจ้าของร่างถึงกับกรีดร้องออกมาอย่างโหยหวนชวนให้หน้าขนลุกยิ่งนัก เวลาเดียวกันหมาที่อยู่ใต้ถุนแฟลตก็หอนรับขึ้นมาอย่างน่าสะพรึงกลัว กลุ่มไทยมุงที่เคยยืนกันแบบกระจัดกระจายต่างพากันเบียดกายจนเป็นกระจุกเดียว ไม่มีใครกล้ายืนดูอย่างเดียวๆ เอามันออกไป เอามันออกไป กูร้อน กูเจ็บไปหมดทั้งตัว พี่ตู่หาได้สนใจไม่ แต่กลับเร่งให้สัมภเวสีตนนี้ต้องปวดแสบปวดร้อนมากขึ้นไปอีก ด้วยการท่องบทสวดคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เสียงท่องคาถาชินบัญชรดังฟังเข้มแข็งสลับกับการประพรมน้ำมนต์ของแก อย่าว่าแต่ภูตผีปีศาจเลยที่หวั่นเกรงคาถาบทนี้ ผมเองซึ่งเป็นคนก็ยังรับรู้ได้ถึงความขลังของคาถา เมื่อโดนเข้าหลายขนาดอย่างนี้มีหรือจะไม่ยอมแพ้ ท่าทีก้าวร้าวของวิญญาณเร่ร่อนตรงนั้นกลับอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด แววตาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน แต่น้ำเสียงนั้นยังคงแหบพร่าไม่เปลี่ยนแปลง พอเถอะท่าน เอาหลวงพ่อออกไปเถอะ ผมจะออกจากร่างของเด็กคนนี้เดี๋ยวนี้เลย สัมภเวสีตนนั้นต่อรองกับพี่ตู่ขณะที่ยกมือไหว้รูปสมเด็จปลกปลก แล้วเป็นไงมาไงถึงจะเอาเขาไปอยู่ด้วย อยากได้อะไรก็บอกมาจะได้ทำบุญใส่บาตรไปให้ พี่ตู่หยุดท่องคาถาและประพรมน้ำมนต์ แต่รูปสมเด็จนั้นแกยังอุ้มไว้ ผมเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่ที่นี่หลายปีแล้ว ก่อนหน้าที่ผมยังไม่เสียชีวิตผมเคยขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่แยกข้างหน้า สิ่งที่อยู่ในร่างเด็กสาวพูดพลางขณะชี้ไปยังสี่แยกดังกล่าว ซึ่งทุกคนที่อยู่ในที่นี้รู้จักเป็นอย่างดี ต่อมาวันหนึ่งขณะที่ผมกำลังจอดรถเพื่อรอสัญญาณไฟอยู่นั้น ไม่รู้รถเมล์สายอะไรมันพุ่งมาชนผมเข้าอย่างจัง ผมตายสนิทติดที่หัวของผมหลุดกระเด็นออกไปติดอยู่บนต้นมะขามข้างถนน วิญญาณร้ายนิ่งไปชั่วครู่ ถ้ามีคนสังเกตดีๆจะเห็นน้ำตาไหล อาบนองสองแก้มของร่างเด็กสาวที่วิญญาณสิงอยู่ หลายคนที่ฟังเรื่องราวแม้จะรู้สึกกลัวแต่ก็ใจหายในสิ่งที่เกิดขึ้นกับสัมภเวสีตนนี้ไม่น้อยเหมือนกัน ผมอยู่ที่นี่ ผมทรมานเหลือเกิน ไม่มีใครทำบุญทำทานมาให้เลย ผมอยากไปผุดไปเกิดแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะต้องเฝ้าอยู่ที่สี่แยกตลอด จนถึงวันนี้เด็กพวกนี้มันเชิญผมมา ผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสเหมาะที่จะหาคนไปเฝ้าสี่แยกแทนผม สัมภเวสีตนนั้นทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงแผ่ว พี่ตู่ได้แต่ฟังนิ่งๆไม่โต้ตอบอะไร ส่วนพวกเรามือที่จับร่างเด็กสาวคนนั้นไว้คลายลงตั้งแต่วิญญาณเร่ร่อนยอมแพ้ไปแล้ว เอางี้ เด็กคนนี้เขาก็มีคนที่รักเขาคนที่เขาห่วง และอีกอย่างเขาก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะไปอยู่แทนคุณ แล้วไอ้การที่คุณจะพากเขาไปจากคนที่เขารัก มันจะไม่เป็นการเห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ ผมว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเอง แค่ขอให้คุณอดทนหน่อย วิญญาณที่อยู่ในร่างของเด็กสาวก้มหน้านิ่งอย่างรู้สำนึก ว่าสิ่งที่ตนทำนั้นมันไม่ถูกต้อง แต่ก็ไม่ลืมขอร้องพี่ตู่เรื่องหนึ่ง เวลาที่ผมไปแล้ว ผมขอพี่อย่างหนึ่งนะ ขอให้ร่างที่ผมอาศัยอยู่นี้ใส่บาตรให้ผมครบ9 วัน แล้วผมจะไม่ลืมพระคุณพี่เลย พี่อย่าลืมนะ9 วัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ผมต้องการ ผมจะกลับมาอีก ผมไปละ พี่ตู่พยักหน้าให้คำสัญญา เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ต้องการได้รับการตอบสนองในระดับหนึ่ง ร่างที่เมื่อสักครู่นอนลืมตาสนทนาพูดจาโต้ตอบกับพี่ตู่ก็หลับตานิ่งเหมือนคนนอนหลับทั่วไป พี่ตู่ให้ความเห็นว่าสัมภเวสีตนนั้นไปแล้ว ให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อนได้ ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงอีก แต่แกก็ไม่ลืมสั่งกำชับพวกเพื่อนๆของเด็กสาวคนที่ถูกผีเข้า ให้ทำตามคำที่เขาขอไว้ เพราะถ้าหากเกิดบิดผิวอาจจะมีปัญหาเหมือนเช่นคืนนี้เกิดขึ้นมาอีก ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นแกก็ไม่แน่ใจว่าจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า พวกเราต่างแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อน แต่ไม่ว่าจะข่มตายังไงก็ยังเห็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ อย่างชนิดที่เรียกว่าลอยอยู่ตรงหน้า วิญญาณตรงนั้นไม่ได้ไปไหนแต่ยังคงอยู่ที่สี่แยกเดิม เขารอเพียงแต่ว่าจะมีใครเผลอเรียกเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ